อวัยวะเพศชายคนเอเชียถึงไม่เท่ากับฝรั่งครับ
<laughs> ให้คุณว่าคนเอเชียใหญ่กว่าหรือเล็กกว่า
เล็กกว่าครับ
เล็กกว่า ระหว่างคนไทยคนญี่ปุ่นคนเกาหลีคนฮ่องกงใครใหญ่ที่สุด
ไทยครับ
โอเคให้ใครมีGoogle บ้าง search หน่อย ว่าอวัยวะซึ่งใหญ่ที่คนทั่วโลกอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดอยู่ประเทศไหนผมตอบให้ ใหญ่ที่สุดอยู่แอฟริกาอยู่ที่ประเทศคองโก ลองลงมาคือพวกที่อยู่แถวแถว ตะวันออกกลางพวกนี้ใหญ่จริง นะขนาดที่เขาไม่แข็งตัวเนี่ยใหญ่กว่าคนไทยที่แข็งตัว นะส่วนฝรั่งเนี่ยก็แล้วแต่ว่ามาจากเชื้อชาติไหนถ้าเชื้อชาติฝรั่งที่มันมาจากทางด้าน ทางยิวขึ้นไปพวกนี้เขาใหญ่แต่ถ้าเป็นฝรั่งกิ๊กก๊อกที่มาจากอีกที่บางทีเล็กกว่าไทย ปกติคนไทยนี่จะอยู่ประมาณกลางๆนะทั่วโลกนะเราประมาณกลางๆนะคือเล็กแต่ก็พอใช้ได้ แต่ล่าสุดเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยมันมีการศึกษาวิจัยมันพบว่าประเทศไทยเลื่อนขึ้นมาเป็นอันดับ2ครับ เป็นอันดับ2รองบวยครับ ใครเป็นบวยครับ เกาหลีครับ ไอ้ที่พวกเธออยากได้ผัวเกาหลีกันทั้งหลายอ่ะเป็นอีจิ๋วทั้งนั้นเลยนะจ๊ะไทยยังดีกว่าตั้งเยอะถามว่าทำไม โมตาเต้นกันไม่หลับไม่นอนกลางคืนไม่นอนอวัยวะจะใหญ่ที่ตอนกลางคืนต้องนอน ใครไม่นอนฮอร์โมนไม่ออกไม่ใหญ่นะจ๊ะผู้ชายที่นอนดึกๆโดยเฉพาะช่วงนี้สังเกตไหมใครที่ดูฟุตบอลนะรุ่งเช้าเหี่ยวหมดเลยใช่ไหม